เราเด็กๆเขาลงไปว่าย ว่ายน้ำเก็บเก็บมากินกันได้เดี๋ยวนี้ลงไปไม่ได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็เลยเมื่อเมื่อวานนี้ฝ่ายทหารเขาก็มามามาหาผมนะครับ เขาจะทำให้น้ำน้ำในคลองซึ่งมันดำใสผมก็เลยนัดชาวบ้านให้ออกมาช่วยกันวันอาทิตย์สองนี้ครับ อยากทำครับอย่าง สมัยก่อนในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราอยู่กันได้สบาย บ้านผมเนี่ยผมเด็กๆผมจนพ่อแม่ผมหลังคาหลังคาจากครับหลังคารั่ว ที่เรา ที่เราคิดถึงคนจนก็เพราะตรงนี้นะเราเคยจนมาก่อนเราเรารู้เป็นยังไง เวลา เวลาจะกินข้าวเนี่ยฮะเรามีเงินน้อยมีกับข้าวเรายังไปไปกลางทุ่งเราไปมีมีผักบุ้งผักกระเฉดเราไปเด็ดมากินสวนจตุจักรที่เดี๋ยวนี้คนไปเดินเต็มอ่ะตรงนั้นเป็นเป็นเป็น เป็น เป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนามีต้นตาลมีอะไรขึ้นแล้วก็เวลาเราหิวเราก็ไปเอาเก็บผักกระเฉดผักอะไรมามาผัดน้ำมันกินได้ซึ่งถ้าเป็นวิถีชีวิตเราอย่างนั้นเรายังอยู่ได้ถ้าเราในในในบ้านเรามีมีข้าวผมว่าเราอยู่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อตรงนี้มากนะเชื่อมากว่าถ้าเราใช้วิถีเก่าๆของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปพึ่งใครแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะไปปล่อยให้ เด็กเรารุ่นหลังเราไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีต้องต้องเรียนเทคโนโลยีไปด้วยแต่ใช้วิถีชีวิตเดิมๆผมว่าเราจะทันโลกนะถ้าประเทศเรา คนเราซื่อสัตย์ป่านนี้เราเจริญมากแล้วผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
อีกสักคำถามหนึ่งครับพวกเราเนื่องจากว่าทีมงานบอกว่า ไปเตรียมเสื้อกับผ้าขาวม้าจะมามอบให้พี่ชัดเพิ่งประทับใจวิ่งกำลังวิ่งไปเอาครับเพราะฉะนั้นรบกวนอีกสักหนึ่งคำถามอยากฟังจากพวกเราครับมีคำถาม ทำนองนี้ครับเชิญเลยครับใครจะถาม เป็นกำลังใจให้พี่ชัดทำนาต่อก็ได้หรือให้พี่ชัดเป็นกำลังใจให้พวกเราว่าบ้านเมืองจะรอดเราจะผ่านวิกฤตได้จริงเชิญท่านอื่นไหมครับ มีใครไหมครับ โอ้ยประทับใจมากขนาดซึ้งขนาดไม่ถามเลยเนาะโอเคครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตเป็นพยานหนึ่งคนครับเมื่อก่อนผมอยู่ตอนเด็กๆผมอยู่เพชรบุรี ผมไม่เคยผมอยู่แบบมีความสุขมากตอนนั้นนายังมีน้ำยังมีบ่อยังมี แต่พี่มันมันโง่มันขายครับ ผมเลยต้องไม่มีแผ่นดินอยู่ผมเลยอธิษฐานเป็นลูกในหลวงเพื่อจะต่อสู้ไม่ให้คน โง่ขายแผ่นดินจริงครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่แบบบ้านๆเราจะมีความสุขที่ดีครับผมเชื่อครับและผมจะทำตาม ที่ พี่ชัดทำครับ จนสุดความสามารถของชีวิตนี้ครับขอบคุณครับ
ชาวนาถ้าไม่ได้มาเปรียบนะอยู่สบายนะครับไม่ต้องขายได้หมื่นสี่หรอกขายได้หมื่นเดียวก็พอแล้วผมไปกับคุณต้อยมาผมไปรู้ที่สุพรรณ เขางงผมเข้าไปทำไมไปถามเขาว่าเท่าไหร่ เขาขายได้แค่ห้าพันแปดหกพันเต็มที่ แล้วตัวกลางไปผมไม่รู้นะครับว่า เห็นต้อยบอกประมาณหมื่นสี่เขาเอาเปรียบเยอะแยะหมดถ้าเราขายได้หมื่นเนี่ยผมว่าชีวิตเราดีขึ้นเยอะเลยเพราะเราทำนาก็ประมาณหกพันแล้ว นะจากใช้นี่นะครับ ใช่ไหมฮะนั่นนะฮะเพราะนั้นถ้าถ้า ผมคิดมากเลยว่าถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะต้องทำให้ให้ชาวนาขายให้ให้ได้ให้ได้หมื่นหนึ่งให้ได้แน่นอนไม่ต้องไปรอว่าจะต้องมีอะไรเงินมาชดเชยไม่ต้องอ่ะต้องหมื่นแน่ๆถ้าเขาไม่ทำเราต้องทำรัฐบาลมีมีทูตอยู่ทั่วโลกหาตลาดให้แค่นั้นพอแล้วผมว่านะฮะ สู้ได้นะฮะอย่างที่คุณบอกเนี่ย ชาวนาอีกหน่อยถ้ามีกลับมานามาเป็นของเราเองเนี่ย รวยแน่ครับเพราะว่าคนต่อไปอีกยี่สิบสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยคนแปดเก้าพันล้านคน นะฮะในโลกเนี่ยนี่ตอนนี้หกพันกว่าล้านแปดเก้าแปดเก้าพันล้านต้องกินข้าว นะฮะเรา เราต่อรองได้เลยนะฮะต้องมีสหกรณ์เอาไว้ต่อรองกับพวกเขานะครับ ต้องคิดกันนะฮะผมผมขอเสนอแนะไว้แค่นี้ฮะนะครับ อาจารย์ครับมาอย่างครับ
เอาพวกเราใส่รหัสขอบคุณพี่ชัดก่อนนะครับใส่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ยักษ์นะครับเป็นตัวแทนพวกเรานะครับมอบเนี่ยวิถีบ้านๆนะครับก็เป็นเสื้อเสื้อเก่งเนาะเสื้อเก่งของพวกเรานะครับให้กับพี่ชัดได้สวมเลยนะฮะ พี่ชัดมามาบ้านเนี้ยใส่สูทไม่เหมาะนะครับ <laughs> ใส่เสื้อเก่งของเราดีกว่านะครับอ่านี่สูทแบบบ้านๆนะฮะ เรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับได้มาเก็บภาพ อ่า ใส่แล้ว มาลุ้นกันครับว่าจะหล่อขึ้นขนาดไหนนะครับพี่น้อง ถ้าให้เต็มเต็มฟองต้องมีผ้า คล้องด้วยนะครับ หล่อไหมครับถ้าหล่อขอเสียงปรบมือดังๆนะครับพี่ชายของเราครับ อ่า แล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่เผือกด้วยนะครับครับขอบพระคุณครับ เอาเลย
คนใจสู้ครับ